ปัจจุบันนี้เทรนด์ในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหลายๆคนนะคะ ก็ได้หันมาเลือกใช้รูปแบบของ EM แต่ pain point ของ EM คือเรื่องของสีกลิ่นที่ยังไม่ตอบโจทย์ เราจึงได้วิจัยพัฒนานวัตกรรมสารสกัดบริสุทธิ์จากจุลินทรีย์ธรรมชาติ ที่ไม่มีสารเคมี ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะที่เราได้พัฒนาเป็นนวัตกรรมขึ้นมา ในชื่อของ Biofotron นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใช้ในการซักผ้าในระบบอุตสาหกรรม เป็นเอนไซม์ที่ย่อยสลายไขมันค่าโปรตีนต่างๆ และในขณะเดียวกันยังสามารถกำจัดกลิ่นได้ ไม่ทำลายใยผ้าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม การที่เราซักผ้าแล้วทำความสะอาดปล่อยน้ำเสียลงไป นอกจากไม่ไปทำลายเอนไซม์เจ้าถิ่นยังไปช่วยฟื้นฟูจุลินทรีย์เจ้าถิ่นให้ทำงานได้ดี และฟื้นฟูความสมดุลของธรรมชาติให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เราได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ของงานวิจัยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มทำความสะอาด มี 3 ตัวก็คือ น้ำยาซักผ้า น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ และน้ำยาขจัดคราบฝังแน่นค่ะสำหรับกลุ่มกำจัดกลิ่นก็จะมีน้ำยากำจัดกลิ่นในบ้าน น้ำยากำจัดกลิ่นในรถยนต์ น้ำยากำจัดกลิ่นสัตว์เลี้ยง และอีกตัวหนึ่งก็คือจุลินทรีย์ที่เราใช้กำจัดกลิ่นในบ่อบำบัดน้ำเสีย จนเราได้รับรางวัลจาก G-Chip ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในการแยกกลุ่มของจุลินทรีย์ออกมา เราได้รับการสนับสนุนจากสำนักนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA ก็ได้ส่งเสริมในการนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ในกลุ่มของโรงพยาบาล โรงแรม ห้างสรรพสินค้า เพื่อเป็นการสำรวจผลและเป็นการสร้างการรับรู้ไปพร้อมๆกัน สำหรับการทำความสะอาดนับว่าเป็นพื้นฐานของทุกคนทุกชีวิตทุกอุตสาหกรรม เราไม่ควรผลักภาระไปให้สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา ทาง BIOWAY ของเราก็ได้คิดกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ขึ้นมา สามารถที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม และเกิดความยั่งยืนกับโลกใบนี้ของเราค่ะ